สวัสดีนะคะ มาพบเจอกันแล้วนะคะ พี่น้องคะในช่องเหรียญของรักของหวง ช่องนี้ก็ออกตัวเสียก่อนว่า ก้าวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ ถ้าท่านมีอะไรที่จะแนะนำช่องนี้ก็คอมเมนต์มาได้ หรือว่าช่องนี้มีอะไรที่ไปค้นหาศึกษามาก็นำมาบอกท่าน ที่สนใจเหมือนกันนะคะ เพื่อสักวันท่านเก็บ เงินเก็บเหรียญเก็บธนบัตรเก็บเอ่อไว้ได้มากๆท่านก็สามารถมาทำคลิป ได้นะคะเหมือนกับช่องเหรียญของรักของหวง ตั้งๆที่ว่ายังมีคนติดตามไม่มากแล้วก็มี การลงคลิปเรื่อยๆแล้วก็ชั่วโมงก็ได้ไม่มากนะคะ ยกเว้นว่าท่านจะเมตตากรุณาติดตามช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดให้ได้เทคโปจะกดได้ช่วยกันได้นะคะท่านก็มาให้กำลังใจ ช่องนี้จริงๆนะคะถึงจะ มีโอกาสที่จะเจริญงอกงามเหมือนกับต้นไม้ที่รดน้ำพรวนดินนะคะ ธนบัตรวันนี้ที่นำไม้รับชมนะคะก็ด้านหน้าเป็น รูปกล้องปอล่วงรอกาวก็ปกตินะคะ สมัยที่ทาน ยังนุ่มๆอยู่นะคะ ธนบัตรแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะว่าเป็นแบบที่เท่าใดรุ่นไหนนะคะแต่ว่าถ้าดูจากรูปกล้องปอล่วงรอกาวก็รู้ว่าเป็นธนบัตรรุ่นเก่านะคะ เรามาดูกันนะคะ ธนบัตร ที่นำไม้รับชมนะคะก็เป็น รุ่นเก่าจริงๆนะคะก็คือ รุ่นที่มี สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะด้านหลังนะคะ ราคาก็เขียนไว้อย่างชัดเจนว่ายี่สิบบาทนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น อนุสรณ์ที่ว่าไว้ให้ ปวงชน ชาวไทยหรือชาวต่างชาติรุ่นหลังๆนะคะได้รับชมกันนะคะก็สร้างเป็นอนุสาวรีย์ แทนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะลูกหลานเห็นก็จะได้รับทราบได้รู้ประวัตินะคะโดยการไปศึกษาต่อจากที่ไปเรียนไปได้มานะคะ ก็ไว้ให้ลูกหลานได้รับชมกันนะคะ สำหรับธนบัตรแบบนี้ถ้าถามว่า ราคาแพงไหมก็ไม่มีช่วงไหนที่รับซื้อแบบปกติธรรมดานะคะจากการศึกษามาแต่ถ้าเป็นเลขที่สวยๆนะคะ นักสะสมก็ต้องการนะคะเช่นว่าดูธนบัตรด้านบนนะคะ ถ้าว่าเลขเป็นเลขเก้าทั้งหมดเลขศูนย์ทั้งหมดเลข อะไรที่ว่ามันสวยๆนะคะที่ว่าหายาก แน่นอนนะคะไปเสนอขายร้านไหนเขาก็รับซื้อแต่ถ้าเป็นเลขธรรมดา โดยเฉพาะ เลขที่อยู่ด้านบนนะคะด้านบนตรงนี้นะคะ กับเลขที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ไม่แตกต่างกันก็ถือว่าราคายังไม่แพงแต่ถ้าว่าเลขข้างบน สี่ตัวข้างล่างเก้าศูนย์สองสี่แล้วก็ เอ่อข้างล่างก็เป็นเก้าศูนย์สองแปดแบบนั้นมีราคานะคะ ก็จงเรียนของเราก็ห่วงโบกไว้ไล่ๆ ครั้งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรตี นำมาเสนอแบบตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าก็ยังไม่รับซื้อมากมายก็ไอ้ตันเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่านานๆไปจะหาไม่ได้เลยนะคะเอ่อ อนุสาวรีย์ของ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ได้ไหว้บอกลูกบอกหลานแค่นี้ก็บายใจแล้วนะคะ สำหรับช่วงนี้ก็ก็ก็ประคุณนะคะ อ่าก็ประคุณเป็นอย่างมากเลยที่ทุกท่านให้ความสนใจแม้ว่าจะไม่ได้รับซื้อก็บอกกันตรงๆเลยนะคะ อย่ามาว่านะคะว่า ใครที่ไม่รับซื้อมันก็ต้องมีช่วงที่แหวกแนวแตกต่างไว้มั่งนะคะช่องอื่นเขาซื้อแต่ว่าช่องเราไม่รับซื้อก็แสดงว่าแตกต่างแล้วนะคะ เหตุผลก็เพราะว่ายังไม่พร้อมนะคะ ไม่มีเงินด้วย แล้วก็ถ้าว่ามีเงินเราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะคะ ก็ซื้อได้ แล้วก็ขายในธนบัตรที่ช่วยๆอามามที่หาอยากได้นะคะ แต่ตอนนี้ที่หามาก็ ไม่ได้อ่าเปรกๆอะไรนะคะ ก็ธรรมดาตุกตาน่าจะมีแล้วที่บ้านก็เป็นไปได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องก็ก็ประคุณอีกครั้งแล้วก็ก็อำลาทุกท่านไปก่อนจนฟ้าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ